รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องจนถึงอายุ 100 ปี
สวัสดีพี่น้องนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานคือเก่านะครับ 16 นาฬิกาตรงนะครับพี่น้องมาพ้อกันอยู่ตรงนี้กดกระดิ่งแจ้งเตือนรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยพี่น้องเด้อบ่ซั่นกับ 16 นาฬิกามาพ้อกันนะครับมื้อนี้จัดแซ่บๆอีกเลยนะครับผมสำหรับกุ้งแช่น้ำปลาหรือกุ้งแช่น้ำปลาร้าบ่แม่นน้ำจิ้มซีฟู้ดอีหยังดอกครับน้ำจิ้ม คือจั่งเฮ็ดส้มตำนี่ล่ะนะครับผมแต่เอา ปรุงแล้วเอามาราดใส่กุ้งนะครับผมแซ่บๆเบิ่งด้วยพี่น้องเหลียวเห็นตอนกุ้งบ่ <laughs> เห็นแต่ตอนพริกติขนาดกุ้งก็บ่แม่นตัวน้อยๆเด้พี่น้อง กุ้งตัวใหญ่อยู่นะครับผมแล้วก็มีกระเทียมโทนนะครับกระเทียมโทน215บาทซื้ออยู่แมคโครเด้อพี่น้องเด้อได้หลายคักนะครับผมแล้วก็ ผักเฮามีสลัดมีบักแตงแค่นี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะนะครับน้ำปลาร้านัวๆนะครับปลาร้าเทพธิดาสนใจสั่งได้นะพี่น้องเด้อ หิมาครับมาบาดที่นี่เฮ้ยฮ้อนคักพี่น้องมื้อนี้ นะครับฮ้อนคักฮ้อนแน่อากาศอิหยังวะ ขนาดอยู่ห้องแอร์สงสัยอยู่ห้องแอร์เราออกไปครับ ใส่ฮอดเม็ดกระถินหน่อย <laughs> เอาฮอดถ้วย ใส่นี่มาพร้อม นี่ เฮ็ดจั่งซี้เลยครับ แบบว่า อาบน้ำเสร็จแล้วมาเฮ็ดกุ้ง มันเลยร้อนจั่งใดบุ เหงื่อแตกเหงื่อแตนได้เช็ดหน้าออกเอา เหงื่อไหลเบิด แซ่บๆ พี่น้อง ใส่กุ้ง ไซส์ใหญ่ ดองไว้ครับ แซ่บ สุดยอด เบิ่งพุ้นนะ <laughs> ให้เห็น ให้เบิ่งโตมันว่ามันใหญ่คักปานใด อาจสิมีเสียงแอร์จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มันร้อนแฮงครับ บ่ไหว ทีแรกผมว่าผมสิปิดก่อนล่ะ แต่ว่าบัดนี้มันบ่ไหว พริกแห้ง 30-40 เม็ดพู้นล่ะมั้ง แต่ว่ามันเผ็ด มื้อผมกินกุ้งแช่ปลาร้ามื้อนั้น พริก 112 เม็ดนะครับ แต่มันเป็นพริกที่บ่เผ็ด ผมบ่รู้ว่ามันบ่เผ็ด แต่ว่าผมซื้อมาเนี่ย ว่าอยากลองเบิ่ง แต่เผอิญว่ามันบ่เผ็ด ผมก็เว้าอยู่ในคลิปอยู่เด้ว่ามันบ่เผ็ด <laughs> บ่รู้ว่ามันเป็นพริกหยังครับ แต่ว่าเป็นพริกสด พริกสดแต่บ่รู้ว่าพันธุ์หยังอะนะ เพราะว่ามันบ่เผ็ดแหม ขอบพระคุณพี่น้องนะครับ <coughs> ที่สั่งขนมจีนกับปลาร้านะครับเด้อ เดี๋ยวผมไปตอบนะครับ <laughs> มีไลน์เด้งเข้ามาหลายอยู่ สุดยอด คิดอยากกินแกงหน่อไม้อีกแล้ว กับซุปหน่อไม้ไปจั่งซั้นเนาะ มื้ออื่นสิไปเฮ็ดแกงหน่อไม้อยู่โรงเรียน ผมซื้อหน่อไม้สด ซื้อเห็ดขอนขาว ซื้อน้ำยานางไว้เรียบร้อยครับ ไปโรงเรียนซุมื้อนี้บ่มีหยังครับ เพราะว่าเด็กน้อยบ่ทันเปิดเรียน กูก็เฮ็ดแนวกินไป แล้วก็รอเวลากลับ กินข้าวซุมกันซุมื้อ เพราะว่ายามมื้อเที่ยงเนี่ย ผมสิบ่กลับมาถ่ายคลิปนะครับ คือก็กินอยู่กับหมู่กับพวก ให้มันมีหมู่มีพวกนะครับ สิบ่กินแต่เจ้าของ ถ่ายคลิปก็คือกลับมายามมื้อแลงเท่านั้น นี่ล่ะสาเหตุเป็นหยัง <laughs> ผมจั่งได้ถ่ายคลิปยามมื้อแลงครับ คันถ่ายยามมื้อเช้าก็บ่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นประเภทพวกตำพวกอิหยังซี้เนาะครับเนาะ ที่มันสิเฮ็ดแล้วครับพี่น้อง บางทีมันก็บ่ได้เตรียมพร้อมอิหยังในหลายๆอย่าง บางทีก็บ่ได้คิดอยู่ว่า เอ๊ะ สิกินอิหยังมื้อนี้จั่งซี้นะ คันถ่ายได้ยามมื้อเช้าได้แฮ่งดีแล้วครับ บ่ได้กังวลว่า เอ๊ะ น้ำหนักสิขึ้นจั่งใดบ่ เพราะว่าอันนี้ถ่ายยามมื้อแลง ก็มีความกังวลแหน่ จนอ้วนนี่ล่ะ เท่าซุมื้อนี้ กำลังพยายามลดอยู่ครับ กุ้งเบิด แคบหมู อุดหนุนพี่ผักบุ้งครับ อุดหนุนกันไป ซ่อยกัน ต่างคนก็ต่างทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ สู้เอานะครับ สู้ชีวิตไปนะครับพี่น้อง เม็ดกระถินนี่ก็ใส่เพิ่มสีสันซื่อๆ เด้อ ใส่ปานว่าตำบักหุ่ง นี่เด้อพี่น้องเด้อ ลองเบิ่ง หรือว่าคันอยากเอาไปลองเบิ่งก่อนก็หาซื้อได้ตามห้างบิ๊กซี โลตัสนะครับพี่น้อง เผื่อมันมีนะครับ ตะกี้เพิ่นว่าวางขายอยู่ตะกี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมบ่แน่ใจ กินให้มันเบิดพอกระเทิน สิพยายามกินให้เร็วกว่านี้บัดทีนี้ หมายถึงว่าเวลานะครับ เวลาถ่ายคลิปของผมเนี่ย สิพยายามถ่ายให้เร็วกว่านี้ อันนี้ 2 ทุ่มละ เพราะว่าออกกำลังกายค่ำครับมื้อนี้ แซ่บครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะพี่น้องเด้อนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันในก็แล้วกัน พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ